ครับ <coughs> หม้อแปลง toroid HIVOLT นะครับ โช้ค IGBT โมดูลขับตัวนั้นคลื่นออก ไฟขาออก อุณหภูมิวัตต์นะครับ เรามาดูกัน test จาก ตู้เชื่อมนะครับ โอเค ก็เป็นการ test ว่า IGBT แล้วนั้นมันได้ไหมนะ ดูองศากัน31 นะครับ เวลาเรายิงที่ sink เนี่ยเราต้องหาอะไรมาลองก่อนนะครับ เช่นแผ่นไมก้าแผ่นอะไรพวกเนี้ย นะครับ 30 นะครับ 30 นะ ไดพวกนี้ ปกติ ไดโอด30 นะครับ เมื่อกี้แล้วผมก็ลากบางส่วนแล้ว จริงๆผมจะ test เท่านี้แหละครับ เพราะว่า ตัวตู้เชื่อมมันมี harmonic สูงนะครับ test ดูว่า IGBT ผ่านไหม driver ผ่านไหม ทุกอย่างนั้นปกติไหม นะครับ การ test ตู้เชื่อม ทำให้เรารู้ว่า เวลาเรา test จริงๆนั้น ตู้เชื่อมมันมีผลต่อเครื่องนะครับ ให้สังเกตที่ลูกคลื่นนะครับ เวลาที่ ลูกค้าจะใช้ตู้เชื่อมเพื่อไป run เครื่องที่ไม่มีหม้อแปลงนั้นก็พิจารณาดูนะครับ ไม่ได้บอกว่าอันอื่นไม่ดี นะครับ ให้เราเลือก load ที่เหมาะสมนะครับ อันไหนที่มี harmonic ก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ ถ้าไม่ใช้แบบหม้อแปลงนะครับ ผมก็ทำนะครับ HIVOLT ธรรมดาแบบไม่ใช้หม้อแปลงนะครับ ก็ test ได้ แต่เราควรใช้ ไม่หนักมากนะครับ ไม่หนักมากนะครับ ไม่หนักมากหมายถึงว่าโหลดอื่นๆจะไม่เป็นนะครับ แต่ถ้าเอามาตู้เชื่อมเนี่ย ระบบไร้หม้อแปลงนี่จะมีปัญหาบ่อยนะครับ พวกมอเตอร์พวกนั้นไม่เป็นไรนะครับ เพราะมัน modulate ไปหายไปกับ กดมอเตอร์อยู่แล้ว มีก็จะน้อยครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างการทดสอบ IGBT โมดูลนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมไม่เคยใช้นะครับ ก็เลยลอง test ดูว่ามันจะเอามาร่วมกับ HB 310D นั้นได้ไหม นะครับ เพราะว่า ตัว IGBT โมดูลตอนนี้เราก็พยายามหาที่ไทยและที่จีนด้วย นะครับ มีที่ไหนก็เอาที่นั่นนะครับผมครับสวัสดีครับ